เห็นพี่มิวเห็นข่าวแล้วอยู่แล้ว เพราะว่า
เห็นแล้ว
ยังไงคะเพราะคนไปเดาว่าเป็นคู่คุณเขาทำนายใครคะ
มันก็ สายมูแหละก็มอม้ามันก็มีหลายมอม้าเหมือนกัน
เอ อ
แต่ว่าไม่รู้เหมือนกัน
แล้วมอมิวเป็นยังไงของมอมิว
มอมิว happy ครับก็ตามที่คอมเมนต์ไปเลยก็รักกันดีครับผม
แปลว่าตอนแรกตกใจไหมอ่ะเพราะว่าพอเขาทำนายมาแล้วคือมันกลายเป็นว่าคนโยงมาที่เรากันเยอะมากเลย
ตอนแรกก็แบบเหมือน ตอนแรกที่ผมรู้ครับเป็นคนที่รู้จักส่งมาให้แล้วก็เลยลองคลิกเข้าไปดูแล้วเหมือนที่คุณหมอเขาดูอ่ะเป็นคนอื่นด้วยนะ ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเหมือนเป็นแบบเป็นถ้าเป็นผู้ชาย
สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีบัตรแล้วนะครับ
ผู้ชายผู้ชายอ่ะเป็นรอเรือ แต่ถ้ามองมาเป็นผู้ชายผู้หญิงแต่บางคนก็แบบ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีบัตรแล้วนะครับขึ้นสู่ด้านบนโรงละครได้เลยนะครับอีก10
ตีความอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอ่ะงั้นเราแบบ
นาทีการแสดงด้านบนจะเริ่มแล้วนะครับ
เรา เคลียร์ฝั่งเราละกันว่าฝั่งเรารักกันดีจริงๆอะไรเงี้ย
ประตูด้าน บนจะปิดทันทีนะครับ
คือก็เลยเข้าไปตอบเพื่อให้แบบชัดเจนไปเลย
จะสามารถเข้าสู่ที่นั่งได้ตามช่วงเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นนะครับ
ชัดเจนไปเลยก็เดี๋ยวแบบคนว่าเฮ้ยมิวตุลเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ก็อยากบอกว่า happy ครับ
เออแล้วคุยกับคุณตุลบ้างไหมคะ
เขา
คุณตุลรับรู้ข่าวสารบ้างไหม
ก็ส่งให้ผมดูเดี๋ยวแหละ <laughs> รู้ก่อนผมอีก
หมายถึงเขาส่งให้เพื่อนอะไรเพื่อนแบบว่าเฮ้ยยังไงเหรอ
เออเนี่ยเขาแบบเห็นมีคนเขาไปเดากันนี่อะไรเงี้ยก็เลยเข้าไปดูว่าเป็นยังไงก็ไม่มีอะไร
จริงๆด้วยความที่เราก็เชี่ยวชาญทางด้านศาสตร์พวกนี้เรามีไปเช็คไหม
เอาจริงๆนะ
เช็ค
เช็ค <laughs> ก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับผมก็ที่บ้านก็ดูให้อยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องให้คนอื่นดูให้หรอก
นี่เจอเครียดอีกเจอทักหนึ่งก็เครียดเลยดิ
อะไรนะครับ
เจอทักหนึ่งก็เครียดเลยดิ
เจอทักคือตัวผมไม่ค่อยเครียดหรอกแต่ว่ากลัวแบบเหมือนหลายๆคนเข้าใจผิดครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีบัตรแล้วนะครับรีบขึ้นด้านบนโรงละครได้เลยครับการแสดงด้านบนกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ
แบบแฟนๆก็รู้สึกว่าอุ๊ย ทำไมต้องมีคนมาเข้าใจผิดด้วยอะไรเงี้ยก็
หลังจากการแสดงเริ่มจะสามารถเข้าสู่ที่นั่งได้ตามช่วงเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นนะครับ
อยากจะบอกเรื่องการดูดวงที่บ้านก็ถนัดเหมือนกัน ไม่น่ามีปัญหา
ที่บ้านเขาก็ตกใจไหมครับ
แต่ที่บ้านเขาไม่ซีเรียสเลยครับที่บ้านเขาก็ดูของเขาอยู่แล้วแหละ
จริงๆมีรู้สึกไงพอมีอักษรย่อใหม่แล้วมันก็มีคนเข้ามาเมนว่าเป็นเราแน่นอน
<laughs> ดูอยู่แล้ว
เพราะเหมือนเขาค่อนข้างมั่นใจอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือไม่รู้เหมือนกันชื่อมิวอาจจะเดาได้ง่ายอะไรอย่างงี้มั้งครับก็เลยแบบเหมือนเล็งมาก่อน
เดี๋ยวนะ
<laughs> มันมีมอม้าใครบ้างอ่ะ มีพี่มิวนิษฐา
คือมิวก็จะเดาหรอ
มิว มีหลายมิวแล้ว มอม้ามีใครบ้างอ่ะ
อ่ะอย่างล่าสุดเราไปดูดวงของ เราเองว่ายังไงบ้างอ่ะ
ของเราเองเขาว่ายังไง
ก็ดีครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะดูเรื่องธุรกิจมากกว่าว่าตอนนี้ที่เปิดมาเนี่ยทิศทางมันไปทางไหนบ้างก็หมอดูก็บอกโอเคมากๆก็เลย happy ครับ
แต่ไม่ได้ดูดวงความรักว่าแบบยังไง
คือเ
แต่งเมื่อไหร่เลิกดียังไงอะไร
รื่องดวงความรักก็ได้แม่เขาดูตั้งแต่ตอนนี้แล้วแหละตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
แล้วมันมีข่าวว่าพี่มิวเองจะมีการเลื่อน
เรื่องงานแต่งใช่ไหมครับคือด้วยความที่งานแต่งแต่แรกอะยังไม่ได้ลงวันเลยว่าส่วนใหญ่เขาก็ต้องไปดูฤกษ์ก่อนแต่ก็เหมือนแบบยังไม่ได้มีเวลาไปนั่งดูฤกษ์เลยครับนี่ล่าสุดเพิ่งไปดูฤกษ์ตั้งศาลที่คลินิกมา
ธุรกิจ
ดู
เลย
เรื่องอื่นก่อนเงี้ย
เองก่อน บวงสรวงตั้งศาลอะไรนี่ไปยืนพนมมือตั้งศาลนี่
แล้วอย่างเรื่องแต่งมันประมาณไหนที่เราไปดูคร่าวๆ
คือตอนแรกคิดว่าน่าจะช่วงปลายปีครับแต่คิดว่าเหมือนถ้าตอนนี้มันกลางปีแล้วมันอาจจะเตรียมตัวไม่ทันก็คิดว่าถ้าเร็วสุดคงช่วงต้นปีหน้าแต่ว่าอาจจะต้องแบบขอไปดูฤกษ์ก่อนครับว่าเมื่อไหร่ดี
แต่ว่าพอ
อย่างข่าวนี้มันกระทบความรู้สึกเราสองคนไหม
อะไรนะ
กับข่าวนี้ไม่กระทบความรู้สึกเรา
มันกระทบความรู้สึกไหมคะ
เราสองคน
ผมมันไม่ค่อยของเขาก็เหมือนผมก็เล่าให้เขาฟังแล้วแหละว่าเออมันเป็นยังไงบ้างคนเขาก็ตีความไปได้หลากหลายแบบแหละมอม้ามันก็ได้หลายมอม้าเนาะก็เลยรู้สึกว่าไม่มีอะไรหรอกแล้วก็ไอตัวคอนเทนต์เองที่คุณหมอเขาดูมาก็ไม่ใช่ความจริงก็ไม่ใช่เราด้วยแหละแต่คนบางทีเขาอาจจะแบบเหมือนเห็นพาดหัว แล้วก็อาจจะตีความไปเองอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าก็คือพอเลื่อนงานแต่งมันก็เลยคนก็ยิ่งแบบเป็นห่วงเป็นใยกันเยอะขึ้น
ใช่คนก็ยิ่งแบบ
อ๋อก็เขา
อยากบอกอะไรแฟนๆที่เขาแบบว่าเขาก็ตกใจเหมือนกันนะ
อ๋อก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆเลยที่คอยเป็นห่วงครับผมแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ารักกันดี happy จริงๆช่วงนี้ก็โฟกัสเรื่องงานครับผมแล้วก็โฟกัสเรื่องกำลังจะหนีเที่ยวอีกแล้ว ก็ดูแบบ <laughs> ดูตารางโรงแรมอยู่ว่าไปพักโรงแรมไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
แป๊บนึงนะเธอจะฮันนีมูนก่อนแต่งงานไม่ได้
ต้องแต่งก่อน
<laughs> คือปัจจุบันนะ นึกภาพไม่ออกเลยถ้าฮันนีมูนจะเป็นยังไง เหมือนฮันนีมูนกันทุก2 เดือนอยู่แล้ว <laughs>